สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ก็มาเริ่มกันที่ข่าวทองคำนะคะ ทองคำนะคะทำ All time high โดยได้ปัจจัยหนุนจากการที่คาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยจะยังคงเดินหน้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมนโยบายการเงินทั้งในเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมนะคะ ซึ่งการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะช่วยลดต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือครองทองคำนะคะ เนื่องจากว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ยนะคะ นอกจากนี้ทองคำยังได้แรงหนุนจากคำสั่งซื้อในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางก็ยังเป็นปัจจัยหนุนราคาทองอยู่นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือความไม่แน่ไม่นอนต่อการเลือกตั้งที่สหรัฐนะคะ เพราะว่าเขาจะเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้นั่นเองค่ะ ก็เป็นข่าวที่หนุนปัจจัยทองนะคะ ทองก็เลยทำ all time high อีกแล้วนะคะ แล้วก็ทางด้านราคาน้ำมันนะคะ สัญญาณน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสหรือว่า WTI เนี่ยของตลาดนิวยอร์กนะคะ ปิดบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เมื่อวานนี้หลังสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบลดลงในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของสหรัฐนะคะ หรือว่า อี ไอ เอ เนี่ยเปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐลดลง สองจุดสอง ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้ว สต็อกน้ำมันดิบที่เมืองคุชชิงรัฐโอคลาโฮมานะคะ ซึ่งเป็นจุดส่งมอบสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้าเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งแสนแปดพัน สัญญาบาร์เรลนะคะ แล้วก็สต็อกน้ำมันดิบเบนซินลดลง สองจุดสอง ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็สต็อกน้ำมันกลั่น ซึ่งรวมถึง Heating Oil แล้วก็น้ำมันดีเซลเนี่ยลดลง สามจุดห้า ล้านบาร์เรลนะคะ โดยที่สต็อกน้ำมันดิบเนี่ยลดลงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ทั้งหมดนะคะ ก็เรียกได้ว่าสต็อกเนี่ยเหมือนถูกใช้ไปเยอะนะคะ ก็เป็นปัจจัยบวกให้น้ำมันนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าราคาน้ำมันเนี่ยปิดบวกขึ้นมาแค่เล็กน้อยนะคะ ส่วนทางด้าน Dowjones นะคะ ดัชนี Dowjones ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ ปิดบวกที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เมื่อวานนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าทั้งทองคำทำ all time high นะคะ แล้วก็ Dowjones เนี่ยก็ทำ all time high อีกแล้วนะคะ ก็เนื่องจากยอดค้าปลีกที่สูงเกินคาดบ่งชี้ถึงความเชื่อมั่นที่แข็งแกร่งของผู้บริโภคสหรัฐนะคะ แล้วก็การคาดการณ์แนวโน้มที่สดใสของบริษัทไต้หวัน Semiconductor Manufacturing จำกัดนะคะ ก็ช่วยหนุนหุ้นกลุ่มผู้ผลิตชิปด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะที่บอกว่ากระทรวงแรงงาน กระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐนะคะ เปิดเผยยอดค้าปลีกนะคะ ยอดค้าปลีกต่อเดือนนะคะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่ นะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกันต่อปีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นที่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตัว Core Retail Sales นะคะ หรือว่ายอดค้าปลีกที่ไม่รวมพวกยอดขายรถยนต์แล้วก็น้ำมันนะคะ ก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนนะคะ แล้วก็นอกจากนี้กระทรวงแรงงานสหรัฐเนี่ยก็เปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรก ลดลง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ราย สู่ระดับ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน รายในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็เป็นการลดลงมากที่สุดในในรอบ สาม เดือน แล้วก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีแต่ปัจจัยหนุนในเศรษฐกิจอเมริกานะคะ ก็เลยทำให้ Dowjones นะคะปรับตัวทำ All time high อีกครั้งนะคะ ส่วนทางด้านข่าวตามตารางนะคะสำหรับวันนี้นะคะของฝั่งอเมริกาเนี่ยจะมีตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะเป็น building permit นะคะหรือว่าการขอใบอนุญาตการก่อสร้างเนาะแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีอีกทีก็คือตอนสิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะคะก็คือประมาณห้าทุ่มสิบนาทีนะคะก็จะเป็นการออกมาแถลงการของ member ของเฟดนะคะก็อันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะส่วนฝั่งอื่นนะคะจะมีของอ่าฝั่งอังกฤษนะคะเป็นกระทบกับคู่เงินปอนด์นะคะก็ประกาศตอนหนึ่งอ่าหนึ่ง พี เอ็ม นะคะก็คือบ่ายโมงเนาะก็จะเป็นตัวเลข retail sale เป็นเดือนต่อเดือนนะคะส่วนของฝั่งจีนเนี่ยประกาศตั้งแต่เก้าโมงนะคะ C ซี เอ็น วาย เนี่ยจะเป็น ตัวหยวนนะคะสกุลเงินหยวนของฝั่งจีนนะคะ จี ดี พี ราย quarter เทียบรายปีนะคะก็ตามคาดอยู่ที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะนอกนั้นก็จะมีพวก retail sale ด้วยนะคะก็จะอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอันนี้คือประกาศไปแล้วเนาะก็โดยรวมข่าวสำคัญจะมีแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูทางเทคนิคกันค่ะอันนี้จะเป็นราคาทองคำนะคะก็ ชนตามคาดที่มิวคาดการไว้ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะคะก็ถึงเป้าเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะไปเป้าต่อไปนะคะที่ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะคะก็อยู่ที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด โดยประมาณนะคะแต่ว่าถ้าเล่นในวันเนี่ยอาจจะมองว่าไกลนะอันนี้เป็น time frame เอช สี่ ด้วยนะเดี๋ยวมิวขออนุญาตล้างกราฟก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราลองวิเคราะห์ที่ เอช หนึ่ง เพื่อหาจุดเข้ารายวันนะคะสำหรับจุดเข้าเนี่ยมิวก็แนะนำว่าถ้าเป็นทองคำนะคะก็ยังแนะนำให้เข้า buy อยู่เหมือนเดิมนะคะก็ แนวรับแรกนะคะที่จะให้นะคะจะอยู่โซนที่ประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า นะคะหรือว่าถ้ารับสั้นๆเนี่ยแต่มิวคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะรับไม่อยู่นะเพราะว่าแตะขึ้นไปแล้วก็อาจจะพักตัวลงมาก่อนนะคะรับแรกแค่ตรงนี้เนาะส่วนรับที่สองให้โซนนี้แล้วกันอยู่ที่ สองพันหกร้อยแปดสิบสาม โดยประมาณนะคะก็เป็นจุดที่ไว้พิจารณาเข้าบายทั้งสองจุดนะคะทีนี้ถ้าเราจะหาเป้าหมายนะเดี๋ยวมิวขออนุญาตกางให้กับโลกของเมื่อวานแล้วกันเนาะเป็นเป้าสั้นๆในในวันนี้นะคะ หกสิบเอ็ดจุดแปด วันนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะคะก็ที่ราคาประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง นะคะวันนี้เป้าหมายเนาะก็แนะนำว่าเล่นฝั่งบ่ายดีที่สุดนะคะแล้วก็วันนี้วันศุกร์ด้วยนะคะไม่แนะนำให้ถือออเดอร์ข้ามข้ามเสาร์อาทิตย์นะคะก็ถ้าปิดบวกไปได้ก่อนก็ปิดไปก่อนนะคะส่วน WTI นะคะก็ที่บอกว่าปิดบวกก็ปิดบวกเพียงแค่เล็กน้อยนะคะก็กราฟถ้าดูใน time frame ใหญ่ time frame day นะคะก็ยัง sideway อยู่แถวทางเดิมนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะลง